สั่งง่ายส่งถึงที่เหมือนมี7-Eleven ในมือคุณ7 Delivery
ส่วนพื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยก็คึกคักไม่แพ้กันเลยนะครับมีการจัดงานกันล่วงหน้า อย่างที่ทางขอนแก่นเองเนี่ยนะครับมีงานสีฐานเฟสติวัลส่วนที่เชียงใหม่เนี่ยนะฮะมีประเพณียี่เป็งนะครับก็มีการประดับตกแต่งเตรียมความพร้อมในช่วงของเทศกาลลอยกระทงนะครับยกตัวอย่างเช่นที่ประตูท่าแพส่วนที่จังหวัดตากนะฮะก็เตรียมความพร้อมนะครับลอยกระทงกลางแม่น้ำปิงนะฮะ ทีนี้เนี่ยบรรยากาศการเตรียมความพร้อมก็เป็นไปอย่างคึกคักเดี๋ยวไล่ดูแต่ละพื้นที่กันนะครับ เอาไปเริ่มดูกันต่อก่อนเลยที่ทางจังหวัดขอนแก่นที่บึงสีฐานถูกประดับประดาตกแต่งด้วยโคมไฟเพ้นมือจำนวนกว่าประมาณ 14,000 โคมตลอดแนวริมถนนเลยฮะระยะทางกว่าประมาณ500 เมตรเนี่ยคนไปเดินกันได้ก็ทำให้เป็นจุดสนใจของนักท่องเที่ยวแล้วก็พากันมาถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึกภายในงานประเพณีลอยกระทงสีฐานเฟสติวัลปีนี้จัดขึ้นระหว่างวันที่ 6 จนถึง 8 พฤศจิกายนภายในงานก็มีกิจกรรมมากมายทั้งร้านอาหารมหรสพเครื่องเล่นและซุ้มวัฒนธรรมรำวงย้อนยุคแล้วก็การขับร้องเพลงรวมถึงผลิตภัณฑ์จากชุมชนต่างๆที่นำมาจัดแสดงและจำหน่ายให้กับนักท่องเที่ยวด้วย โดยรองศาสตราจารย์นิยมวงศ์พงษ์คำรองอธิการบดีฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์มหาวิทยาลัยขอนแก่นระบุนะฮะว่าการจัดงานสีฐานเฟสติวัลปีนี้นับว่าเป็นการจัดงานที่ยิ่งใหญ่หลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายซึ่งคาดว่าปีนี้จะมีนักท่องเที่ยวมาร่วมงานตลอด 3 วันไม่น้อยกว่า 100,000 คนเลยนะครับ นอกจากนี้ยังคาดหวังว่างานสีฐานเฟสติวัลก็จะเป็นแหล่งเรียนรู้เพิ่มพื้นที่สร้างสรรค์ให้แก่นักศึกษาและประชาชนตลอดจนเกิดแรงขับเคลื่อนในการทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมไทยและช่วยกระตุ้นการท่องเที่ยวและเศรษฐกิจในระดับภูมิภาคระดับชาติและระดับนานาชาติในอนาคตด้วย จากที่ขอนแก่นนะฮะขึ้นไปที่ทางจังหวัดเชียงใหม่ครับ ค่ำคืนที่ผ่านมามีประชาชนและนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติพากันไปเที่ยวชมแสงสีโคมไฟที่ประดับตกแต่งไว้เต็มลานอเนกประสงค์ประตูท่าแพเลยฮะซึ่งเป็นจุดแหล่งท่องเที่ยวสำคัญกลางเมืองเชียงใหม่ บรรดาผู้คนเนี่ยฮะพากันเดินเที่ยวชมแล้วก็ถ่ายภาพกับประติมากรรมโคมไฟบอลลูนพระจันทร์และซุ้มโคมล้านนาที่นำมาตกแต่งภายใต้แนวคิดที่ว่าแสงศิลป์ประทีปเบิกฟ้ายี่เป็งเชียงใหม่เพื่อสืบสานและต้อนรับประเพณียี่เป็งในปีนี้โอ้โหน่าไปมากเนี่ยคนคึกคักชาวไทยชาวต่างชาติไปกันเต็มเลยนะฮะขณะเดียวกันที่ถนนคนเดินวันอาทิตย์นักท่องเที่ยวจำนวนมากพากันเดินเที่ยวเต็มพื้นที่ถนนราชดำเนิน รวมทั้งพื้นที่ร้านอาหารและโรงแรมในย่านดังกล่าวก็เนืองแน่นไปด้วยผู้คนเรียกว่าเป็นภาพที่เพิ่งจะได้เห็นกันเป็นครั้งแรกๆเลยที่มีผู้คนออกมาท่องเที่ยวที่คึกคักที่สุดหลังผ่านพ้นโควิด -19 คือไปใครไปในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาเงียบเหงาหน่อยช่วงนี้คนกลับมาเยอะสำหรับประเพณียี่เป็งของจังหวัดเชียงใหม่มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 7 จนถึง 9 พฤศจิกายน 2565 ภายใต้แนวคิดความสุขแห่งสายน้ำปิงนครามหานาที โดยในปีนี้จะกลับมาจัดเต็มรูปแบบอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากงดไปนาน 2 ปีโดยตลอด 3 วันนี้ก็จะมีการจัดกิจกรรมสืบสานวัฒนธรรมประเพณีล้านนาอย่างเช่น การประกวดกระทงฝีมือใบตองดอกไม้สดการประกวดขบวนแห่โคมล้านนาการแสดงประติมากรรมโคมไฟล้านนาการปล่อยกระทงสายล้านนารวมทั้งการแสดงพลุเฉลิมพระเกียรติการแสดงม่านน้ำการประกวดแห่ขบวนโคมล้านนาด้วย ส่วนที่จังหวัดตากครับ พื้นที่นี่ก็มีการจัดงานลอยกระทงด้วยเช่นกันบริเวณเวทีกลางน้ำปิงเชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปี ประชาชนและนักท่องเที่ยวพากันไปเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงประจำปี 2565 ซึ่งปีนี้ก็มีกิจกรรมที่น่าสนใจอย่างเช่นขบวนแห่เรือกระทงสายขบวนแห่สายกระทงทั้ง 8 สายพร้อมทั้ง การจุดพลุที่สวยงามเต็มท้องฟ้าการแสดงการลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวง ก็จะมีการนำกระทงกะลาจำนวน 1,000 ใบฮะ ลอยไหลต่อกันเป็นสายยาวตามร่องน้ำของแม่น้ำปิงด้วยฮะแบบนี้ฮะ นอกจากกิจกรรมข้างต้นแล้วก็ยังมีการแสดงดนตรีในสวนการจัดจำหน่ายสินค้าและอาหารอร่อยมีการจัดจุดถ่ายรูปสวนแห่งแสงไฟ กิจกรรมใส่บาตรพระอุปคุตหรือว่าใส่บาตรเที่ยงคืนกิจกรรมอาบน้ำมนต์จันเพ็ญรวมถึงการแข่งขันลอยกระทงสายไหลประทีป 1,000 ดวงชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประจำปี 2565 ณ ริมสายทานลานกระทงสายเชิงสะพานสมโภชกรุงรัตนโกสินทร์200 ปีด้วยนะฮะเนี่ยฮะแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดก็มีกิจกรรมเฉพาะของตัวเองเพื่อที่จะสืบสานประเพณีผู้คนก็ได้มาท่องเที่ยวกันจับจ่ายใช้สอยกันบรรยากาศก็กลับมาคึกคักกันนะฮะในช่วงของเทศกาลลอยกระทงปีนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเตือนในทุกช่องทางของ TNN ช่อง 16 นะครับคุณผู้ชมจะไม่พลาดชมรายการสดและคลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ